สวัสดีครับผมโน๊ต BP สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่ากราฟิกของผมที่ใช้อยู่ แต่ปรากฏว่าอัดไปแล้วเนี่ยมันกระตุก frame rate ร่วง เพราะว่าผมอัดหน้าจอไปด้วย ถ้าเล่นเฉยๆเนี่ย frame rate มันก็จะลื่นๆ พอเปิดโปรแกรม OBS อะไรเงี้ยมันก็ร่วงไปนิดหน่อย บางช่วงเวลาหันเมาส์เร็วๆเนี่ยมันก็กระตุกไปด้วย ซึ่งการตั้งค่าที่แล้วอ่ะผมตั้งเอาไว้ว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยให้สวยที่สุดแล้ว frame rate 30 ก็เพียงพอแล้ว แต่ปรากฏว่าพอผมจะอัดไปด้วยเนี่ยมันไม่ได้ละ ผมต้องปรับกราฟิกให้ต่ำลง มันก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือ preset เป็น low แล้วเพิ่มในส่วนของอาคารเนี่ยเป็น medium low end เนี่ยคือต่ำสุดละ เลือก preset เป็น low end แล้วก็เลือกตรง building เนี่ยเป็น medium เพราะว่าถ้า building เป็น low เนี่ยหลังคาอาคารต่างๆ มันจะเบลอๆ มันจะประมาณนี้เห็นไหมดูหลังคาพวกอาคารผู้โดยสาร มันก็มีความเป็นหลังคานะ แต่มันไม่ชัดอ่ะ มันเบลอๆ เดี๋ยวปรับอาคารเป็น medium เนี่ย นี่คือหลังคาของ medium มันก็จะมี texture ชัดขึ้นมาหน่อย แล้วผมก็จะปรับ ambient occlusion มัน off อยู่ให้เป็น low ถ้า preset มันอ่ะ มันจะเป็น off เรามาเลือกเองให้เป็น low มันจะเป็นเหมือนเงาจางๆ ใต้เครื่องบิน เห็นไหม สังเกตที่อาคารงวงช้างมันจะมีเงาดำๆ มันไม่ถึงกับเป็น shadow อ่ะ เงาลางๆ เงาจางๆ ใต้เครื่องบิน เดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะ เห็นไหม มันไม่มีอะไรเลย มันจะเป็นโล่งๆ ขาวสะอาดเรียบกริบ ซึ่งมันดูไม่มีมิติเอาซะเลย ผมก็เลยจะเปิด Ambient Occlusion เนี่ยให้เป็น low ตอนนี้ผมต้องการ frame rate ละ เพราะว่าผมอยากจะอัดเกมนี้ไปด้วยไง ผมเลยอยากจะปรับต่ำที่สุดแล้วให้มันลื่น คนดูจะได้ไม่เวียนหัว แล้วก็สิ่งที่ผมจะปรับก็คือ Depth of Field ให้เป็น low Motion Blur ผมปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็ Glass Cockpit Refresh Rate เนี่ยให้ปรับเป็น High มันบอกว่า Glass Cockpit Refresh Rate ใช่ไหม ก็คือความถี่ของจอใน Cockpit อะถ้ามัน low จอดิจิตอลใน Cockpit มันก็จะกระตุกกระตุก ไอการตั้งค่าที่ว่าเนี่ยมันก็คือตรงนี้จอใน Cockpit ทั้งหลายแหล่ ถ้าปรับเป็น low เนี่ย เวลาตัวเลขมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย ภาพมันจะกระตุกกระตุก เพราะว่า refresh rate มันต่ำ ให้ปรับเป็น high แล้วมันจะลื่น จอมันจะลื่น เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกทีว่ามันเป็นยังไง ทั้งหมดที่ผมปรับก็จะประมาณนี้ FPS ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 50 50 ถึง 55 คนดูจะเห็นไหมอ่ะ มุมซ้ายบนจะมีเลขตัวเล็กๆอยู่ ประมาณ 54 55 ถือว่าลื่นกว่าเดิมไหมก็ลื่นนะ ถ้าหันเร็วๆก็จะกระตุกอยู่นิดหน่อย เพราะว่าเปิดโปรแกรม OBS ไปด้วย ดีขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าไอ้ refresh rate cockpit เมื่อกี้ว่ามันเป็นยังไง ผมขอวาร์ปไปที่ Descent เลยแล้วกัน ขี้เกียจสตาร์ทเครื่อง อ่ะ เลขความเร็วเนี่ยง่ายสุดละ ตอนนี้ความสูง 30,000 ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลงไป 10,000แล้วกัน เห็นไหม มันจะดูกระตุกกระตุก เนี่ย อันนี้ low นะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น high นะ มันจะได้ดูชัดขึ้น ไหมมันดูไม่ smooth เลยนะ ใช่ไหม ปรับให้เป็น high นะลื่นขึ้นไหม ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย อันนี้คือการตั้งค่าไอหน้าจอ refresh rate ใน cockpit ก็จะประมาณนี้ ถือว่าลื่นไหม ก็ลื่นนะ เมฆ เมฆก็ยังดูดี ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้น ถ้าเงายุบยับยุบยับเนี่ย ให้ปรับตรงที่ Shadow Map ให้ปรับสุดไปเลย ยุบยับยุบยับจะหายไป แต่บางจุดก็ยังมีอยู่ frame rate ร่วงไหม ก็ ไม่รู้สึกเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 50 เท่าเดิม โอเค ใช้ได้ ใน cockpit เนี่ย เหมือนตัวเกมมันจะปรับให้ตัวเครื่องบินเนี่ยชัดอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะปรับ low หรือจะปรับอะไรก็ตาม มันจะเอาเครื่องบินชัดเป็นหลัก แล้วคุณค่อยไปปรับสภาพแวดล้อมให้มันชัดขึ้นว่าคุณต้องการแบบไหน อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะ เพราะว่าผมลองปรับดูแล้วอ่ะ ทั้งสูงและต่ำ Ultra อะไรเงี้ย เดี๋ยวลองปรับ Ultra สิ อันนี้ preset Ultra เลยนะ อุ้ย เมฆมันก็จะดูเป็นก้อนขึ้น แต่มันจะกระตุกเล็กน้อย ถ้าไม่ขยับ ถ้าไม่หันซ้ายหันขวาไปมา มันก็ยังชัดเจนดีอยู่ใช่ไหม มันก็ยังดูลื่นๆอยู่ ปรับเป็น low แล้วกัน ปรับ low ดูสิ low end <laughs> เป็นปุยนุ่นเลย เมฆเป็นปุยนุ่น อ่ะ medium อ่ะ medium โห medium ก็ดูเป็น เมฆ เป็นเมฆฝนใช่ไหมเนี่ย ดำคลิงติงขนาดนี้ frame rate ก็อยู่ประมาณที่ 40 medium เดี๋ยวไปดูใน cockpit แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะจับมุมนี้ไว้แล้วผมจะปรับเป็น ultra นะ ผมว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะใน cockpit อ่ะ ดูสิ เห็นไหม ความคมชัดของตัวหนังสือมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้คือ ultra นะ เดี๋ยวจะปรับเป็น low ให้เห็นความแตกต่าง แต่ไอตัวหนังสือพวกนี้ถ้ายิ่งซูมเข้าไปใกล้ๆอ่ะ มันจะยิ่งชัด แต่ผมจะเอาระยะนี้ก่อนนะว่ามันมีความแตกต่างอะไรบ้าง สิ่งที่เปลี่ยนแน่ๆเลยก็น่าจะเป็นเงา เงามันยุบยับยุบยับ เห็นไหม ส่วนอื่นล่ะ ส่วนอื่น ผมว่าเหมือนเดิมเด๊ะๆเลย มีแค่เงายุบยับยุบยับนั่นแหละที่เปลี่ยนไป อันนี้ผมซูมสุดแล้วนะ กราฟิก low เดี๋ยวจะปรับเป็น ultra มันมีความเปลี่ยนแปลงไหม ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า ไอ้เกมเนี้ยมัน optimize ให้ภายในเครื่องบินน่ะใน cockpit เนี่ย มันคมชัดอยู่ตลอดเวลา มันจะเปลี่ยนแปลงแค่แสงเงาแค่นั้นเองกราฟิกอะนะ เพราะฉะนั้นกราฟิกมันจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อคุณอยากได้กราฟิกภายนอกที่ดีขึ้น แต่ถ้าการ์ดจอไม่แรงก็ทำให้เฟรมร่วง เล่นไม่สนุกได้เหมือนกัน ผมขอปรับเป็น medium ที่ผมจะรับได้หรือไม่ Medium เฮ้ย เมฆ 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 อันนี้ผมลดเพดานบินลงไง มันก็เลยชนเมฆ ทำไมขอบเครื่องบิน เห็นไหม ขอบเครื่องบินมันยุบยับยุบยับ ถ้าไม่บินผ่านเมฆมันก็ไม่ยุบยับนะ เห็นไหม ยุบยับยุบยับยุบยับ ผมลองปรับ Ultra ดูแล้ว มันก็ยังยุบยับเหมือนเดิม ไม่รู้ว่ามันต้องไปแก้ตรงไหน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ